Bam It's all about the money เอาเงินมาเล่นเกมแลกชีวิตเพื่อกับเงิน ผมชอบเงินครับ เอาละเอาเงินมาให้กูกูจะเล่นทุกอย่างยอมเสียชีวิตเพื่อเล่นเอาเงินมาก่อน นี่ไม่ใช่เงินเงินแป้ม โอ้ อะไรเนี่ย ปาร์ตี้ โอเคละพอก่อนเลย ราม ว้าว นัดกันมาหรือเปล่าจัดไป ได้กี่ตัวครับ6ตัวแค่เราคิดชื่อลงนามในผู้รับเงินสินะ คุย genius K U Y คุย คุยกูนี่อัจฉริยะสัสๆคุยโอ้ย ก็มีรูปจริงด้วยเหรอสองปลอมเหรอเฮ้ยเขาบอกว่ามันไม่จริงนี่ใช่ไหมหลอกเด็กได้เก่งนะครับแต่ขอโทษว่ะผมรู้ว่ามันเป็นรูปปลอมอ่ะ
I used to float.
มึงเนี่ยมีสติหน้าเย็นๆของมึงเนี่ย ยิงกูไม่ได้หรอกกูยิงไปแล้วมึงยิ้มได้อีกไม่นานหรอกอีดอกไม่นาน โอ้โหเริ่มเยอะขึ้นละแปลว่ายิ่งเล่นยิ่งเยอะนะใช่ไหมนะถ้าเกิดว่านัดนี้ผมตายขึ้นมาท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้จะสปอนเซอร์โดยโปรเต็กตึง เฮ้ยมันไม่มีหรอกแค่จะเสี่ยงดวงกับมัน โอ้เฮียเอ้ยชีวิตกูมันจะเน่าอะไรขนาดนั้นไม่ต้องยิงจริงๆก็ได้นะพี่
I used to float.
ไอ้ดำนี่ใครนะโชคดีเจ้าออกมาข้างนอกได้อะออกมาแล้วไอ้ควยมึงเรียกชื่อกูหรือมึงเรียกชื่อกู กูมันเรียกชื่อกูไปอ่ะ เต้นอีกเหรอ no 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 ไปเลยไปเลยไม่พอเลยเพลงอะสเต็ปของมึงอะงี่เง่าเราจะมาเริ่มกันรอบที่สองแล้วนะไม่ต้องห่วงข้ามีหลายชีวิตครึ่งกับครึ่งเนอะ ไม่สิเมื่อกี้มันมีสองลูกปลอมงั้นก็ต้องยิงมึงก่อนเลยไอ้เหยิน ไอ้ชิบหายกูโดนสะบันหน้าแน่เลยเฮ้ย แมน
I used to float.
ไอ้ นั่นนี่แหละเมื่อกี้นี้กูลองยิงตัวเองละเมื่อกี้ที่กูยิงมึงไปละไม่ติดเพราะว่ารอบเนี้ย ก็ไม่ติด <laughs> แล้ววันนัดนี้คือของมึงแล้วไอ้เหยิน เปี้ยง Damn man damn damn <laughs> ไอ้เหี้ยหน้าเหยินเลย
Emotional damn.
Bam motherfucker I got you little bitch เกือบล้มเมื่อกี้นะทำให้เกมมันน่าสนใจเพิ่มขึ้นดีกว่า What โอ้มึงมีแบบนี้ด้วยเหรอ What the อันนี้อะไรกระจกเหรอ โอเคเอามาก่อนขอบคุณครับ เบียร์เหรอขอบคุณครับไม่รู้ว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่านะโอ้ โห ลูกกระดาษ22เว้ยกล้องส่องสามารถส่องกระสุนปัจจุบันได้อ๋ออันนี้คือส่องให้เห็นนะเบียร์สามารถข้ามช็อตปัจจุบันได้อ๋อ เปี้ยม ขอส่อง เอ๊ะ มันปลอมไอ้น้อง <laughs> มึงโดนกู มึงโดนกูแน่ไอ้สัส เปี้ยม Stupid little bitch มึงโดนกูได้เหยินมาเลย โอเคมีด มันคง โอ้โหมันมีดหรือมันดิวโดมันอะ เย่เย่เย่ reload ไปมันมีดหรือว่ามันดิวโดหรือว่ากูอาจจะมองไม่รู้เรื่อง อ๋อเหี้ยมีดเพิ่ม damage ศูนย์ปืนอะ โอเค ถ้ามันมีก็ต้องใช้ครับผมไม่ทราบนะว่ามันจะโดนหรือเปล่าแต่ว่า ผมเชื่อในพระเจ้า
คนไม่ใช่ดีให้ตายก็แค่นั้น
กูควรนับถือศาสนาอะไรเนี่ยยิบหาแล้วมันเล่นมันแค้นกูแน่ๆเลย What are you doing ทำอะไร อ๋อสูบบุหรี่มันหิวเลือดกูคิดว่าเป็นมะเร็ง น่าสนใจ โอ้ไม่นะจอห์นนี่ จอห์นนี่ไม่นะไม่มึงอย่ากล้ามายิงกูนะมึงอย่า
I used to float.
โดนกู โดน กูเชื่อว่านัดนี้มี ไม่รอดดีๆไอ้สิ่งต่อไปที่เจ้าจะให้ข้า คือ มีดแล้วก็บุหรี่ มีที่ไอหิวเลือดแล้วไอ้น้องโอ้สามจริงสองปลอมหิวก่อนเลย เดี๋ยวกูลง ขอดื่มสคริปต์กระสุนสิ ไม่น่าเลยไป ขอตัดมีดก่อน กูแค่อยากเห็นมึงตายอ่ะโอเค แบมและจบแค่นั้น ไม่รอดแล้วมึงโอ้ย มึงขี้สูบอ่ะฮะแต่เดี๋ยวมึงก็เป็นมะเร็งลงๆหรอก เอายิงตัวเองเลย เอ้ย ผมเก่งไหมล่ะผมขอเสียงเอฟเฟกต์หน่อยขอเสียงเอฟเฟกต์ตบมือดังๆเลย มาเลย มาเลยดูนี่ไว้นะครับผมจะยิงให้คุณดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่มีกระสุนปืน <laughs> โอ้มา เฮ้ยไม่เคยมีว่ะโอ้3-3เลยครึ่งกับครึ่งอะมึงกลัวไงมึงจะกระจายความเสี่ยงกันหน่อยขังก่อนเลยเขาบอกว่ามันทำให้ไม่สามารถ skip ได้ใช่ไหมล่ะ เออ skip เลยขอดื่มก่อนกระสุนนี้ปลอมเชื่อกูดำเลยนะ Damn นัดนี้นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มึงยังติดอยู่ และกูก็จะสนองมึงอีกรอบ เฮ้ย ชิบหายละ กูแพ้ ตอนนี้มันเหลือกระสุนอีก2นัดโอเคไหมมันเหลือ2ขีดถ้าผมยิงมันมันเสีย1แต่มันยังรอดอีกแล้วมันจะยิงกูถ้ามันโง่ยิงตัวเอง มันก็อาจจะดีแต่บอทจะโง่หรือเปล่าอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งขอร้องครับโปรดโง่ๆหน่อยยิงตัวเอง มาต่อฟัก
I used to float.
ก็เป็
Baba Booey.
You
Baba Booey.
bitch. No music. You เจ้าได้ตายไปนานแล้ว แป้ม เอ้ย เออกูหั่นด้วยกูหั่นด้วย นั่นนั่นนั่น นั่นซุปเปอร์แมนเปี้ยง I am the greatest shooter มันไม่มีใครเก่งไปกว่าผมนะครับ กูเก่งที่สุดแล้วตอนนี้ เออเอาเลยหยิน ผมไม่ไหวแล้วนะครับพี่ครับไม่มีการหิวเลือดนะครับไม่มีแล้วต่อไป ผมไม่ไหวแล้วผมตึงผมจะเล่นด้วยความบิดผมจะโกง อ้าวน้องเริ่มเดือดแล้วเข้าสู่โหมด 5M What the fuck is this อย่านะโอ้โหนี่มันซอแล้วนี่มันซอหมดแล้ว โอ้เล่นสี่ของเลยเหรอเอ้ยเอาดิ มาดิมาดิมาดิ โอ้โอ้โห this is interesting ผมอยากลองว่ะ ผมไม่รู้นะ ผมหั่นดีกว่า มา1ใน2ครับมา อย่างน้อยมึงก็มีเปอร์เซ็นต์อ่ะอาจจะเลยกับครึ่งครึ่งแต่มันก็พิเศษ โอ้ มา โอ้ thank you โอ้ thank you โอ้ thank you โอ้ ถูกถ้ามึงเป็นเบียร์อันหนึ่งนะกูด่าจนพ่อโคตรพ่อโคตรแม่เลยเมื่อกี้เนี่ยลองยิงดิ อุ๊บ ว้าว work กันอะโอ้โชคดีเว้ยคุณ mad หรือยังครับ Are you mad bitch ดูหน้ามึงสิหน้ามึงหน้าถีบ พร้อมหรือยัง I'm ready โอ้ มึงหิวเลือดไม่ได้แล้วสินะ โอ้โหเริ่มแล้วมันไม่ทนแล้วมันสุดสุดสุดแล้วมันสุดแล้ว โอเค สูบให้เต็มสูบให้เต็มปอดเลยครับพี่ผมเชิญพี่ โอ้ What the fuck is what มันก็ง่าย โอ้ you mad นะมึงบ้าไปแล้วสิ Is that the money? เงิน โอ้ I love the money. ในที่สุด ผมจะไปช่วยแม่ผม ปลดหนี้ได้แล้ว แม่ ผมคุยทำได้นะ คุยเป็นคนที่ดี 61,800 โอ้ย This is the best man. The best. เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกูไม่มีบ้านนี่หว่าและกูไม่มีพ่อแม่กูเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ What I'm sorry ทำไมมาที่เดิม กูจบไปแล้วอ่ะกูจบเกมนี้ไปแล้วมึงมาที่เดิมทำไม ขอโทษนะครับมาทำไมที่เดิม